ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง กราบสวัสดีวันที่ 17 กันยาครับ ครับ มื้อนี้มาอีกแล้ว สามบ่าวเฒ่ามาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง หลังจากไปเอาบุญครับ บุญข้าวสากมาครับ ครับ มาพร้อมแม่ดินกับบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ บ่าวดิน ฮอดดินที่อีสานครับ สวัสดีแม่แม่ FC ครับผม
บ่าวบอยแดนดินอีสานครับผม สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้จักสิหมานส่ำใดพ่อน้อง แต่ว่าบุญนี่โอ้ย ได้มาเต็มเป้แล้ว สำคัญที่ใส่หน่อไม้นี่บ่ฮู้มื้อนี้
ครับ
ครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นนำบ่าวครับพี่น้องว่าสิมีบ่มื้อนี้ครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ไปตามบ่าวมาครับ พู้นครับ เข้าไปในครับพี่น้อง ครับ มา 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 มาเบิ่งนำบ่าวว่าสิหมานคือบ่หมานมื้อนี้
ไปลุ้นนำกันครับ
ป๊าด พี่น้องบ่าวนะ เห็ดตั้งล้างอยู่ครับ โอ้ย ครับนะ
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ย แหนง
แหนงหน่อไม้งามๆ ครับ มาฝากแม่แม่ FC นะครับ
ใต้ดิน โอ้ยครับ ป๊าด ก้อนนะครับพี่น้อง ครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ สิตกลงมาก็บ่ตกมา พอได้ไปหา
ครึ้มซื่อ
<laughs> พอได้ไปหาปลาเลยเนาะ พอได้เปลี่ยนบรรยากาศให้แม่เบิ่ง
พอได้ไปยกสะดุ้งให้แม่ๆ เบิ่งครับ ผู้ปีก็พากันยกสะดุ้งแล้วเด้ครับพี่น้อง
อุ้ย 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 ครับ ยกสะดุ้ง โอ้ย ม่วนเลยครับพี่น้อง ผู้พี่ปลานี่ แต่โคบโคบครับ ดีนี่แหละ บ่าวโตบ่ได้ อันไหนไปยกจักเทื่อครับ ม่วนครับยกสะดุ้ง
มาน้ำก็บ่มีมานะครับ
ไปสิว่าหิ้วเป้ซอยมื้อนี้
หน่อสวยๆ ครับ
งามแท้ครับ ครับ ระวังแน่ กอไปกอมา ย่านแต่มันผู้รวยมาใส่เจ้าของซั่นล่ะ
ตำลูกศรยิงตา แบบงามเลยครับพี่น้องผม
ครับ ครับ ป้อนออกไปนำครับ อุ้ย บ่น้อยเด้อครับล่ะ กอเดียว
แหนงไผ่ป่านะครับ พอฤดูยามหาหน่อลังดินก็หาหน่อลังดินครับพี่น้อง
บ่าวโตหาน่ะก็เสียแล้วบ่ แต่ว่าเอามีดมาบ่ เออ ครับ ช่วงนี้ก็มีแต่ไผ่ป่าครับพี่น้อง ไผ่ป่าก็มีแต่หน่องามๆ
แดงอวบๆ เลยเด้อครับแม่ๆ ครับ
หน่อพอดีครับ มื้อวานก็เอาไปพวกพี่น้องครับพี่น้อง ให้พวกญาติๆ ครับ เขาเจ้าสิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม แจกจ่ายกันไปนำครับ หาไปแต่ละมื้อละเว็นก็ดี
ครับผม
พี่น้องสิว่าซุมื้อหาไปจั่งใดกระดอกกระเดียสิว่า ครับ ไปให้ผู้นั้นไปผู้นี้แน่ครับ เจ้าของเฮ็ดแน่ครับพี่น้อง ครับ
ครับ ไป ผม
ตามมาเลยครับ
ไปลุ้นนำกันอีกครับ นี่ว่าตัวลงนี่
ฮะ โอ้ อหย่างก็คือแดงจริงๆ
ตัวนี้หื้อ
เอ๊ะ
ตัวนี้หื้อ
ใช่เลย
เอาไปลง
เอ๊ะ ครับพี่น้อง มาม่นป่าม่นดอนครับ ม่นน้ำนำกันเป็นหมู่บ่าว โอ้ย เห็นโคนงามๆ บ่ เฮ็ดปวกบอกเนาะ เฮ็ดปวกกาบดอกใหญ่บ่เนี่ยครับพี่น้อง หน่ออะไรก็เห็นอยู่หน่อหนึ่ง สองหน่อ
หน่อไรพี่น้อง มันใหญ่ มันก็คลอด <laughs> เพิ่งคลอดออกจาก
นี่ครับ โอ้ย ไอ้ดิน
เออ
ไป
งามอยู่เนาะ
แต่เดี๋ยวรออะไรครับ
เออ
โอ้ย คือบ่เอาครับ
นี่เอาแหนงข้างบนนี่ อบอวบ
แหนงหน่อยเอาไว้เนาะ เอาหมดนี่ใหญ่นี่ ว้าครับ
ต้มจิ้มแซ่บๆ ครับพี่น้อง ป๊าด
ครับพี่น้อง บ่าวละ แดงจึ้งคืนครับ โอ้ย พี่น้อง
คักแท้พี่น้อง
อาจสิบ่เห็นชัดปานใดเด้อครับ จะเขียวได้ทำไม ว้าย
โอ้ย โปรดระวังสายตา
ครับ ถ้าคันเขียวใส่ได้ทำได้พี่น้อง สูงแฮง
ครับ งามๆ เลยครับ
งามอยู่ครับ โอ้ย
ได้พี่น้อง เอากอมัน
โอ้ย ได้เลยครับ
กอมันอ่อน
อ่อนอยู่ครับ แต่ว่ากออย่าง โอ้โห โอ้ย เอาเพิ่นขึ้นสูงแฮงครับพี่น้อง อย่างอะไรบ่เบิดอยู่อีก <laughs> อุ้ยได้บ่หน่อยเด้อครับขึ้นก็ดี
แม่นครับ
อีเมียมาอย่าไปขึ้นหลายแล้ววะแบบคนเลยฮะ <laughs> ตกก็มาบ่คุ้มนี่แล้ววะ <laughs> ความใจเด่นอ้าวใส่เป็นฮึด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 ครับ กอได้แต่ละกอโอ้ยมีแต่กอหลายๆครับ อันคิดแต่เอาได้บ่เบิดเนาะ
ครับ โอ้ มาลุ้นกันอีกครับ
มาเว้ย อุ้ยครับ มันกอได้หน่อยยังสิบ่พลาดเด้อ
โอ้ยพี่น้อง
แดงครึ่งครึ่งครับ
คุณนะครับ
ลงมา นี่ครับพี่น้องงามงามครับพี่น้อง เอาไปไปไป เอาตัวกับพี่ตำหน้าตำหลัง
ก็เอาแนว
แม่นๆครับ แดงกับอวบแห้งเนาะ
ข้างบน
แดงกับพี่แต่แดงอุ่ม
นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวตัวข้างบนนะครับ มาครับมา
ดู
แดงกับทำยังไง โอ้โห มาลงมา
ข้างบนก็งามครับพี่น้องผม
งามเลยครับ เออ ใครอยู่ครับเป็นก่อทำนี่ เอาได้ง่าย เอา ฮักกะฮักสิล่ะ โอ้ย ลงใจก่อนครับ โอ้ย เดี๋ยว
เอาตัวกำลังค้างแล้วครับ
ค้างให้เขาครับพี่น้อง โอเค
โอ้ พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ นะ แดงจึ่งๆเลยครับ
พี่น้อง เป็นตาสอดนะ เห็นไหม
แหนงอวบๆเนาะ
ครับ งามงาม โอ้โห โดนครับ เป็นเฮ็ดเที่ยหนึ่งบุญก็ดี ครับ ดีนะ หลายครับ หน่อไม้แดงครับพี่น้อง ปล่อยทางของกัน โอ้โอ้
เอ้า ระวัง
มันสิถือกาเจ้าของ
ไปฟังก่อน
ไปหาอยากหากินครับ ครับ เห็ดออกหลายครับพี่น้อง บ่าวโตไปบ่หมานคือเขาเจ้าจังหวะ
ข้างบนนี่ก็เอานี่
ไปบ่ค่อยหมานครับ เก็บเห็น แนวบ่เฮา ข้างนอกพื้นที่แล้วว่าจักหม่องสิไปหาครับ ตรง ผู้บ่าวไอ้สาวเมฆบ่ได้ บ่าวไอ้กับสาวเมฆไปแล้วไปจอดหม่องรถ กลัวเจ้าของสิเอาได้บัดนี้ เขาเจ้าเอามาเต็มตาเต็มนั่นละ ว้าย ว้าย โอ้ย ตื่นนี่หรอก
เอาเสียบตา
มาแล้ว ที่ถือหัวมา ถือมาลงกัน
เอ๊ะ
ก่อนไปได้หมดครับ
หน่อสวยๆ เลยครับ
หน่องามไหม
นี่นั่นน่ะ
ใช่ครับ โอ้ นี่
ใหญ่เลยนะ
หน่อใหญ่เนาะ เริ่มลงมาแล้ว เสียงคนเสียงนกบ่
เสียงนก
ว่ามันเสียงคนมันอยู่ผู้ เพิ่นอยู่ผู้เดียวแล้ว
แล่นมา
<laughs> โอ้ยตาย ครับ เมื่อวานบ่าวโตก็ไปส่งคอยคำก็ไปหาหน่อไม้ไร่ครับพี่น้อง โอ้ย พอได้ครับ มีแต่หน่องามงาม หน่อใหญ่ๆ ไปกับซี่ยานๆ แน่น้อยหนึ่งไปผู้เดียว ตื่นๆ <laughs> ออกมา มาบ่ายขากลับเราสิ สิดิ่นไปทางใดแล้ว
<laughs>
อีแม่ว่า โห เป็นตาแกงแซ่บครับว่าซั่น แซ่บครับ
เป็นเนื้อเลยครับ
เนื้อเพิ่นสิบ่ยุบเลยเนาะ เนาะ เอาออกไปเอียดอันใหม่
หน่อไม้ถุงก็เนื้อแน่นครับ
เนี่ยมันสิบ่ค่อยยุบคือ
เบิ่งนี่พี่น้อง
หน่อไม้อ่อนๆ งามงามงามแฮงครับ
ครับ อ่อนกล้วยสวยเลยนะครับ
พี่น้อง ครับ โอ้ย งามแฮงครับ ไปครับ ไป
ไปเลยครับ
ต่อครับ
คันมืดๆ นี่เด้อครับพี่น้องผม
มืดครับพี่น้อง ก็คือว่าบ่เห็นหุง โอ้ย บ่าวก็ยอมอยู่ครับ
เขามาได้ถ้ำพญาธรครับ
ไปอยู่
เออ
เอาพี่น้องมา ตามมามาครับ
แสงแดด แสงแดดบ่มีเลยครับพี่น้องผม
ครับ โอ้ย แม่นบ่ล่ะ
ปืด อาเปียดอาปาด
โอ้ย พี่น้อง
ตรงไหนครับ ตรงไหนแม่ แม่ครับ โอ้โห หน่อไม้
ไปนั่งครับพี่น้อง ตัวนี้พอฮักได้ก็ดีฮักกันนั่นก่อน
แสงแดดบ่ค่อยส่องเนาะ
ครับ
มืดแฮง
ว่าอยู่ใน ปานอยู่ในถ้ำครับ สิว่า ถ่ายหน่อไม้ก็ได้ บ่เห็นหน่อไม้สิว่า <laughs> บ่าว
หน่อไม้เหี่ยวก็จังซี่ล่ะครับ
ครับ
บ่คือบ่หน่อไม้หน่อนังดินหน่อเป็นหน่อเด้ครับ ทางเป็นหน่อเขาก็ได้ตั้งกล้องไกลได้ ว่าหน่อไม้เหี่ยวอยู่สูง
ครับ กล้องเขาก็มาที่กล้องแบบ <laughs> กล้องโทรศัพท์ธรรมดาครับพี่น้อง ครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยเด้อครับ ความใจจริงก็เห็นชัดเบิดสุดทุกอณู <laughs> เรียกก็ไป
ดูคุ้มขนอยู่
ว่าสิถืกเลข ว่าพอสิซื้อกล้องใหม่นี่ก็บ่ถืก ซุยไปซุยมาแล้ว เบิดซ้ำ เอา เอา
เอานอกข้างในนะบ่ตัว เออ
ครับ เอา ไว้ โอ้ย
นั่น เนี่ย เออ
ครับ ได้นี่ก็เขียดเต็มมือมาจากบ่าวอ่ะ ทำไมแบบว่าถูก
โอ้ย เสียบไข่หำแล้ว นั่นน่ะ
ให้เข้าไปดู
ก้อนนั่น
ตัวไหน
ก้อนมันลงหุ่น ก้อนหุ่นหุ่น
โอ้พี่
เออ ที่ได้บ่
ได้อยู่
นอสิอวบๆ อยู่ อ่ะ แนมไกลๆ เอาเด้อพี่น้อง
ครับ โอ้ ถ้าเบิ่งคนก่อเอาเด้อ หน่อไม้บ่เห็นดอกหม่องนี่ นี่ครับ พี่น้องใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ก้อนนี้เบิดบ่
มาเอาก้อนนี่ หลายแฮง
เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะ เอาได้ครับ
ก็เอาโลดแล้วนี่ ก็แต่พี่ไป
บ่าวเจ็บ อยากแท้ โอ้ น้ำท่วมเขายังเกาะ
น้ำท่วมเขา
ลมพัดวี่วี่ ไหว
เห็นแต่ใบวี
น้ำท่วม น้ำท่วมมี
น้ำท่วมมี หมูตายฮอดเหง้า ฮอดเมื่อเช้าแก่ข้าวหาหมู
คุณครับ อุ้ย มาได้มองขึ้นดีนะครับ ไม่พลาดเลยยังเลย
เอาตัวปีนครับ จากพื้นดินนะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งพื้นดินกัน นี่พื้นดินครับ อันนี้เบิ่งความสูงว่าอันนี้ครับ ตึ๊บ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 
เอาต่อไปนี้ท่านจะพบกับหมอลำดาวรุ่งครับ
ตึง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  เด้อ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  ตึงตึง
อันมาสอบลำเนาะ อยู่ คิดแต่ว่ามีไผมาป้อนติบให้ พกขึ้นมาอยู่บ่ล่ะผู้อยู่ลุ่ม เอ้ย ครับล่ะ
มันซ่อนพี่น้องเอ้ย
ครับ เสียแตกปู้วะ อุ้ย ปานทาแป้งหมอลำก็ดี
ฝากการฝากงานหมอลำนำแม่ๆ เด้อครับ ลำกลอนประยุกต์ ลำซิ่งครับ
ครับ แล้วแต่ที่ผู้มักครับ มักแนวใดครับ จัดให้ได้เบิด ที่ว่ากำเลือด อุ้ยล่ะ อุ้ย พี่น้อง เหี้ยขาขาว โอ้ย อุ้ย ถุงมือข่อยก็ดี
ระวังเด้อว่าถุง 89 ฮูได้มา
ฮะ
อย่า 89 ฮูเด้ ได้แปลงเพศยาก
โอ้ย
นี่แหละที่ฉันรอคอย
เงินก็บ่ได้เสียสิวะ
เออ เงินก็บ่ได้เสีย หน่ออยู่ข้างบนพุ้น สิบ่ได้สั่นบ่
ครับ เดี๋ยวเบิ่งกัน
โอ้ย
ขึ้นมาพี่น้อง
สั่นเหมือนกันบ่ตัว มันจะลงบ่
อายุติดหัวบ่าวปอกไปลงแท้ ออกคือไม่ออก
โอ้โอ้ โอ้ จับ จับ จับ
อ้าว ไอ้ตา ตา ตา โอ้ย แค่นี้
ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย แต่ละกอครับเป็นไง ป๊าด ก่อนก็ดี
คักเนาะ
ไป ไป บ่น้อยเด้อครับพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องบ่าวตัว เบิ่งบ่าวดินสิให้เบิ่งครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
หมด พุ้นน่ะ หมดคักตอนนี้ครับ
เอ้ย สองกอตองเก่งเพ่งพี่น้องครับ
ยังอีกอยู่ครับ
นี่ครับ
พุ้นละ เอาบ่ได้แหนง แต่งามงาม
ใส่ละบ่าวตัว
ครับ
อะไรบ่
ครับ น่าที่ได้อยู่ อุ้ย บ่าวเบิ่งอยู่เทิงงามแฮง เออ ใส่อยู่
ป๊าด โยงอยู่หลังมือบ่าวดิน
โอ้ย เฮ้ย โอ้ คือกอบ่ลูก ครับ กอแต่ละเทื่อก็ได้ละบ้างครับเดี๋ยว โอ้ย ระวังบ่ยังนะครับ ยัน <laughs> ถืกหัว โอ้ย โอ้ย ครับ ว้าย ไอ้ลบนี่ครับพี่น้อง
มีแต่เนื้ออวบๆ เลยครับ บ่าวบอยก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ
ไปดีอยู่ทางไหนบ่าวบอยก็ดี
บ่าวดินกับบ่าวโตก็มาอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ
บ่าวบอยแล้วหมานทั้งเห็ดหมานทั้งหน่อไม้ครับ โอ้ย ว้าย แต่มันเหี่ยคือมันยางไกลออกครับพี่เนี่ย โอ้ยครับ เข้ามาบนในหลายกว่าสำนึงเหี่ยสัตว์ออก
อ๋อ งามแหนงงามๆ เลยครับ
มันเป็นหน่อสีเดียวกัน แดงครึ่ง
แดงแต่เปลือกเลยพี่น้อง ข้างในมันอ่อนโอ้ยสวยครับ
บ่าวมักสีเพิ่น กันหน่อไม้เหี่ยวหน่อไม้อัน สีเพิ่นงาม ว้าย เหี่ยออกครับพี่น้อง โอ้ย ครับล่ะ มันสิเต็มแล้วบ่ อุ้ย บ่น้อยเด้อครับ
งามเนาะ
งามนี่ มันก็ถมบ่เต็มเด้อ เราใส่บ่ได้หลาย แต่ละกอเนาะ
แต่ละกอบ่แม่นน้อยๆ ครับ
ครับ บ่เต็มก็ได้อีกบ่หลายดอกครับพี่น้อง ได้อีกพอกอสองกอบ่บุ ถ้าแม่นบ่เต็มเด้อ แต่ว่า เข้ามา อุ้ย ก็ถือคือช่วงคนหาเห็ดนำครับ ช่วงเจ้าหาเห็ดบ่ค่อยได้เข้ามา
ครับ
โอ้ย พี่น้อง
แน่นอิงติ่ง
นะครับ ไปเบิ่งอีกกอสองกอก็สิได้เซาแล้วเนี่ย ได้ของอยู่
พี่น้อง กอนี่
โอ้ครับ แต่ละกอบ่ธรรมดาครับพี่น้อง มีแต่กอสวยๆ พุ่นละ เอา เอา เหมือนเขาไปไหน โอ้ ได้อยู่บ่อีก
เอา นี่แหละ สอดเข้าไปเบิ่ง
ฮะ
สอดเข้าไปเบิ่งหน่อน่ะ แดงๆ อ่ะ
มาเลยครับ
อันที่เหี่ยวแดงๆ
นั่นบอก
เออ
เป็นตาบ้าทางห้องบ่
มา ถ้ามันเกาะมาผีได้
โอ้ย
เรียว
บ่มาเลย โอ้ย บ่ได้
บ่ได้
บ่คือ ครับ มังกรนี่ คือบ่ได้ นี่
เออ
บ่คือ
คืออยู่ตัวนี้ โอ้ย โปรดระวังสายตา
คนก็ได้ระวังของคนครับพี่น้อง ผู้กอก็ดี เพราะว่าเขาอยู่ต่ำเด้อ เพิ่นสิมาทางไหน โอ้ย โอ้ย บ่ธรรมดาเด้ครับ
โอ้ย
เอาอีกก้อนดีครับพี่น้อง
ครับ กอตา
หมดก็พอหมด นี่บอก ว่าจะบอกนี่ อ๋อ นี่ครับ ที่มันขาดเลย ขาดไปจน
กอไว้ตอนนั้น
ฮะ
กอไว้ตอนนั้น
ครับ ขอลงไว้ครับ อู้ บ่น้อยพี่น้อง นี่ก็บ่สิเต็มแล้วบ่
เอาไปหลายกันนัก
อู้ บ่ไหว
กว่าสิแบกไปฮอดรถครับแม่ๆ ครับ
ความละโมบเป็นบ่อเกิดแห่งความหยัง
เป็นสมอเทิง
<laughs> ก็สิว่า เอ๊ะ บ่าวโตไปท้าอย่าได้หลายสิวะ มาได้ยินข่าว <laughs> เออ หน่อไม้ล้มทับตายเวรนี่เนาะ <laughs> ครับ ก็หาแต่พอได้อยากได้กินครับพี่น้อง แต่ละมื้อ โอ้ยครับ เต็มแล้วครับพี่น้อง ว่าสิไปเอาอีกคือถือว่าได้นะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ บ่าวโตสิหาได้อวยไปหารถเลยครับ โอ้ยครับ
แมงอิงติ่ง
โอ้ ธรรมดาแล้วนะ หน่องามงาม
ครับผม แดงจึ่งครึ่ง
ครับ งามแฮงนะ
ครับ
ครับ บ่าวโตกับไอ้ดินกำลังย่างนำก้นกันครับ ขึ้นไปหารถครับพี่น้อง ว้าย แต่ละคนปากอ้าออกมาสิล้มคู่อุ่นบ่ ไปครับ ไป ครับ ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวโตครับ ของดินครับพี่น้อง ป๊อดครับล่ะ ครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ โอ้ย ครับ กว่าสิได้แต่ละหน่อ ปากกะสิคาบดิน หน่อไม้กะสิเปิดเซินใส่หัว ขอบปอกข้างหน้าปอกหลังครับ ดินระวังครับ ครับ สิได้กลับแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย เดี๋ยวสิ ครับ บ่าวโตสิกลับเด้อครับพี่น้องครับ โอ้ย ครับ แม่เอกแหละครับ ระวังหน้าระวังหลังครับ ครับ บ่าวโตขอบุญขอบคุณครับ ไปทางใหญ่อ้ายชายยิ่ง พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
ครับ
บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับ ขอบคุณครับ ที่ให้แรงอกแรงใจครับ บ่าวโตเสมอมาครับ ฝากไว้ในกันแล้วกันครับ กระท่อมสี่หลังหลังน้อยๆครับพี่น้อง บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ ไอ้ดินครับ ห้อยดินถิ่นอีสานครับ
ครับ
บ่าวบอยแดนดินอีสานครับ สาวเมฆอีสานพาเลาะครับพี่น้อง ครับ ฝากเป็นแฮงอกแฮงใจไปในกันแล้วกันครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ